เออจะได้พอปะ เออเอา ฮะ เออ หากินหาอยาก ไหนไหนมากางผ้าห่มดูสิ มากางดิบักละ
รถแบบโคตรเท่อะ
อ่ะหอบตัวนี้หอบช่วยกันเข้ามาหากินช่วยกันหอบ นี่ สีเหลือง ปิดเลย เอา ซักสักก่อนได้จังหุ่ม ว่ามันบ่ทันซักจังหุ่มไหน
ออกมานะ
ไหน ไปลุยไปลุยกอกไก่มานี่นี่นี่ไอ้นี่นี่เห็นไหม นี่ ไปซักสักกันให้พ่อซักให้กันเด้อ
บ่มีผ้าห่มพอดีเลย
ไม่พอพอดี
ผ้าห่มผืนน้อยๆอันเดียว
เอ้ยมีบ่ล่ะ
เดี๋ยวมีอยู่
มีอยู่ค่ะ
แต่ว่าน้องบ่มี
บ่มีผู้เดียว
เออพอดีปานหูเทวดาหู
ผ้าห่มผืนน้อยๆบาง
นั่นวะ ซักก่อนนะจะได้นิ่มนะลูกนะ มันตั้งใจขึ้นหลายอยู่ดอกมันเป็นผู้ใหญ่หลาย แต่ย่ามหายมันซึม ซึมอยู่เพราะว่าปกติแล้วแม่จินจะบ่หายแต่ว่า